ทรงพบ ภิกขุทั้งหลายเรานั้นครั้นเมื่อจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่ได้ไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว ได้น้อมจิตไปเฉพาะต่อญาณเป็นเครื่องสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เรารู้เฉพาะแล้วตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นเหตุให้เกิดอาสวะ นี้เป็นความดับไม่เหลือของอาสวะ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของอาสวะดังนี้ เมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตก็พ้นแล้วจากอาสวะคือกามอาสวะคือภพ อาสวะคืออวิชชา ครั้นจิตพ้นแล้วก็เกิดญาณอย่างรู้ว่าพ้นแล้ว เรารู้เฉพาะแล้วว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้แลวิชชาที่สามที่เราได้บรรลุแล้วในปัจฉิมยามแห่งราตรี อวิชชาถูกกำจัดแล้ววิชชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกกำจัดแล้วความสว่างเกิดขึ้นแล้วโดยประการที่เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วแลอยู่